สวัสดีเจ้าเป็นเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆคนนะเจ้า วันนี้เจ้าก็จะมายำอันเครื่องในหมูนะเจ้า ตับหมู หรือมะแก้วหมูนะเจ้า หั่นอันเสร็จแล้วก็จะมาหั่นพริกเนาะเจ้า อันนี้พริกแดงนะเจ้าพริกแดงขี้หนู หั่นพริกเข้าไป พริกแดงเม็ดน้อยๆนะเจ้า เจ้าหั่นพริกเสร็จแล้วเจ้า นี่ก็กระเทียมนะเจ้า หั่นกระเทียมเจ้า กระเทียมเจ้าทุบแกะไปแล้วเจ้า แกะแล้วก็มาทุบๆเลยแล้วก็มาหั่นนะเจ้า ใส่กระเทียมไป นี่ก็ใส่อันหอมหัวใหญ่เนาะเจ้า ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเจ้า เครื่องยำ ใส่อันมะเขือส้มเจ้ากระเทศเนาะเจ้า ที่บ้านห้องมะเขือส้มเจ้า ก็มีมะนาว ผงแกงก็อิโนโมโตะก็รสดีนะเจ้าก็ใส่น้ำห้าไปหน่อยเจ้า ใส่มะนาวเนาะ ต้องแซ่บๆนะเจ้า จ้า คนๆๆเข้าไปเจ้า เอาเดี๋ยวจะใส่ผักนะเจ้าเดี๋ยวผักผักขึ้นชายนะเจ้า ใส่ผักลงไป เสร็จแล้วเจ้าพร้อมเสิร์ฟได้แล้วเจ้า น่าทานก็เจ้า มากินด้วยกันเนอะเจ้านี่นะเจ้า ยำตับหมูเนอะเจ้าลำขนาดเจ้า ลำแต่แต่เนอะขอบคุณเนอะเจ้าที่เข้ามารับชมขอบคุณหลายหลายเจ้าสวัสดีเจ้า